นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม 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 วิละทะโย วิละโคนายัง วิละหิงสา วิละทาสี วิละทาสา วิละอิทธิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม วิละทะโย วิละโคนายัง วิละหิงสา วิละทาสี วิละทาสา วิละอิทธิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม วิละทะโย วิละโคนายัง วิละหิงสา วิละทาสี วิละทาสา วิละอิทธิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ